รีวิวผักอบกรอบ no spon นะคะ ลองกินครั้งแรก ว้าว ขนุน อืม กล้วย หอมมากฟักทอง ทองอีกรอบหนึ่ง อืม เหมือนขนมเลยอะแครอท มีกลิ่นแครอท มันเหลืองญี่ปุ่น อร่อย อร่อยแบบธรรมชาติ กระเจี๊ยบยังไม่เคยกินเลย เหมือนวาซาบิเลยอะมันม่วง อืม อันนี้แอปเปิลปะ หวานปลายลิ้นแบบ หวานนิดนึง
ชอบขนุนกับมันญี่ปุ่นนะกินด้วยกันก็คือแบบหวานกลมกล่อมกำลังดี เจ้านี้เขาไม่ใส่สีไม่ใส่สารกันเสียน้ำหนักโจทย์ทุกคน ไม่รู้เจ้าอื่นเป็นไงนะคะแต่เจ้านี้อร่อย